Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
ก็ไม่รู้ว่าเขาสั่งแบบไหน
เขาทำแบบไหน
อันนี้ของมายเดียนะคะ ตอนนี้ก็เก้าขวบแล้ว คนสวยของแม่ลุง นี่นี่เขามากินหมูกระทะกัน
คนของน่ารักของบ้านนู้น
อันนี้
หมายเลิฟ
ของคนนี้สุดสวย
อ่าเห็นไหม
เค
เห็นไหมป้าทำให้เห็นไหมเนี่ย my love
อันอันนี้สิบ
เนี่ยอ่ะถือถือถือเค้กถือเค้ก
สิบสี่กันยาก็อยากจะมาจัดพร้อมพี่สาว
อ้าวอ่ะ my love คู่กัน my love มายเดีย
สี่อ่ะห้าอันแล้วต้องห้าอันอ่ะห้าขวบ
ไม่เป็นไรก็ให้มัน
ไม่เดียพร้อมยังจ๊ะ
ค่ะ
อ่าแล้วว่าไงจ๊ะ
ยิ้ม
โอเคอ่าจุดเทียน
มาจุดเทียนจุดเทียน
จุดอ่ะจุดของใครก่อนดี
ของไม่เลิฟก่อนเลย
โอเคป้าปิดพัดลมเดี๋ยวอย่าเพิ่งคุยไป
อ่ะเอามาเลย
อ้าวอ้าวร้อง
Happy birthday to you Happy birthday
to you น้องร้องเพลงนี่มาเริ่มร้องเพลงดิลูก
Happy
เดี๋ยวรับนี่สิ
อ่าอ่ามาเริ่มร้องเพลง
อ่ะ Happy birthday
to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
อ่า
อ่ะมือไปแล้วตบมือลูกคนเก่ง
พูดไปที่เลยแหละ
อ่ะใครเป่าก่อนอ่ะมาเร็วเป่าก่อนเร็วลูกอ่ะเร็วเร็วเป่าเร็ว
เดี๋ยวของไม่
เอาเอาเอาอีกอันนี้เอ้ยเอ้ยยันเลยยันเลยเร็วเร็วเอาเร็วเร็วพี่เดชช่วยพี่เดชช่วยน้องหน่อยอ่ะอ่ะอ่ะเริ่มเร็วอ่ะ
ห่ออะไรห่อ
อ่ะอ่ะขอพรยังขอพรยังลืม
ขอ ขอขอให้อะไรวะขอให้
ขอให้บอกว่าแม่
อ่ะแล้วแล้วพรขออ่ะแล้วขอพรขอพร
รวยขอให้รวย
ต้องแม่น้ำเอาไอ้นี่ใส่
ขอให้รวยรวยรวย
เทียบมันเบาอย่างนึงเพราะมันเดือดแล้วมัน
ฮะให้มีแฟนเยอะๆ แล้วให้อะไรอีก ให้อะไรอีกไม่หรอให้มีแฟนเยอะแค่นี้โอเค
ตายน่ารักมากเลยเมเดีย เรียกผ้ากระต่าย
อ้าวเอาไปตัดตู้เย็นตอนหนึ่งลูกไปตัดตู้เย็นตอนหนึ่งได้ไหมนี่
เอาปอนไปเร็วไหมปอนไปเร็วเดี๋ยวเก็บไปกินพรุ่งนี้ก็ได้อ้าวปอนตอนพี่ก็ได้ตอนพี่บ้าสีบ้าเอออยากได้กระโปรงสีอะไรฉันขอเลือกได้ไหมงั้นยังไม่ได้เลือกเลยฉันขอเลือกก่อนได้ไหมเอ้ยมีเดียวขอเลือกมั่งอ่ะเอาเอากระโปรงนี้ดีฟ้าอุ้ยมันเห็นกกนเอากระโปรงนี้ดีฟ้า เอากระโปรงนี้ดีไหมอุ้ยเห็นกกน
แม่เดี๋ยวพวกมึงจะทับแว่นตา
เอากระโปรงนี้แหละ ดีแหละ เอากระโปรง
เอามาตรงนี้มา
เอากระโปรงนี้
มากินข้าวเลยเดี๋ยว.